สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กำชับเขตพื้นที่ดูแลช่วยเหลือโรงเรียนในภาคใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัย ส่วนการแก้ไขปัญหาเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษาต้องขอชื่นชมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2ที่สามารถแก้ปัญหาได้ 100% ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวภายหลังการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ว่าการประชุมผู้บริหารสพฐ.ครั้งนี้ได้เน้นย้ำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเรื่องการดูแลช่วยเหลือโรงเรียนในภาคใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัย ซึ่งปัจจุบันมีโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจำนวน 1,733 โรงเรียนในพื้นที่ 10 จังหวัด 29 เขตพื้นที่และ 13 โรงเรียนการศึกษาพิเศษ โดยจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลืออุทกภัยภาคใต้ 14 จังหวัดและได้สั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการเยียวยาในเบื้องต้นทั้งการจัดส่งถุงยางชีพให้กับนักเรียนและครูที่ประสบภัยการจัดสรรเงินช่วยเหลือเบื้องต้นรวมไปถึงอนุญาตให้สถานศึกษาที่มีความพร้อมสามารถเปิดเป็นแหล่งพักพิงให้กับนักเรียนครูผู้ปกครองและประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่ได้โดยประสานงานกับทุกภาคส่วนในจังหวัดทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอส่วนท้องถิ่นในการให้ความร่วมมือดูแลผู้ประสบภัยและหลังจากน้ำลดแล้วนะคะก็จะมีทีมฟื้นฟูลงไปเยียวยาช่วยเหลือเพื่อให้โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ สำหรับระบบย้ายครูออนไลน์ทุกกรณี Teacher Rotation System หรือ TRS ได้กำชับให้ทุกเขตพื้นที่เตรียมพร้อมบุคลากรที่จะรองรับในเรื่องของการใช้งานระบบนี้เพื่อให้การย้ายครูดำเนินการด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตามนโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รวมไปถึงให้เขตพื้นที่และสถานศึกษาแจ้งให้ครูรับทราบว่ามีระบบ TRS แล้วขอให้ครูที่ประสงค์จะย้ายเข้ามาเรียนรู้การใช้งานระบบ โดยเลขาธิการกพฐ.ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของการติดตามเด็กให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา OBEC Zero Dropout พาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องซึ่งในภาพรวมของสพฐ.นะคะมีตัวเลขตกหล่นกว่า 600,000 คนจากการรายงานในที่ประชุมพบว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 สามารถดำเนินการติดตามได้ครบ 100% สามารถเป็นต้นแบบให้กับเขตพื้นที่อื่นๆในการเร่งรัดติดตามเด็กในพื้นที่ของตนเอง ซึ่งขณะนี้ทุกเขตพื้นที่กำลังดำเนินการค้นหาเด็กที่ตกหล่นอย่างเข้มข้น เพื่อให้เด็กทุกคนได้กลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษาตามนโยบาย Thailand Zero Dropout ของรัฐบาล
มีเรื่องสำคัญที่ได้เน้นย้ำไปยังเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องการดูแลช่วยเหลือโรงเรียน ในภาคใต้นะครับ ที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่ข้อมูลณวันนี้นี่เราพบว่ามีโรงเรียนของเราที่ได้รับปัญหาอุทกภัยอยู่ถึง 1,700 กว่าโรงเรียนนะครับ 1,733 โรงเรียนใน 10 จังหวัด 29 เขตพื้นที่นะครับ ซึ่งและก็รวมทั้งการศึกษาพิเศษ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้สั่งการไปยัง ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องว่าให้ เยียวยาในเบื้องต้นก็คือจัดถุงยังชีพให้สำหรับนักเรียนและครูที่ประสบน้ำท่วมบางที่เราเห็นใน ภาพสื่อเนี่ยถึงขั้นมิดหลังคาเลยก็มี ถือว่าเป็นรอบที่ 3 แล้วของภาคใต้ที่ท่วมหนักมากเลยในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราจะเยียวยาในเรื่องของถุงยางชีพ ดูแลเน้นกำชับว่า สถานศึกษาก็สามารถเปิดเป็นแหล่งพักพิงให้กับนักเรียนครูผู้ปกครองที่เดือดร้อนนะครับ ให้ประสานงานร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัด ทั้งท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านนายอำเภอท่านท้องถิ่นนะครับให้ความร่วมมือแล้วก็ ดูแลหลังจากน้ำลดแล้วเราก็จะมีทีม ลงไปดูแลเยียวยาช่วยเหลือแก้ไขเพื่อให้จัดการเรียนการสอนได้ตามปกตินะครับ เรื่องนี้คือเรื่องที่ได้เน้นย้ำไปเมื่อสักครู่นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อตอนเช้าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิด ระบบการย้าย TRS นะครับ ผมก็ได้กำชับไปยังเขตพื้นที่ว่า ให้ทุกเขตพื้นที่เตรียมบุคลากรเตรียมเจ้าหน้าที่ที่จะรองรับในเรื่องระบบนี้ เพื่อให้การย้ายเป็นไปตามนโยบายลดภาระครูให้ครูได้ย้ายคืนถิ่นด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมนะครับ เราก็รับนโยบายมา แล้วก็หน่วยปฏิบัติที่สำคัญคือเขตพื้นที่ แล้วก็สถานศึกษาได้แจ้งให้ครู ทุกคนได้รับทราบว่าเรามีโปรแกรมนี้แล้ว TRS แล้วนะครับ ขอให้ ครูที่ประสงค์จะย้ายก็ได้เรียนรู้ว่าเข้าไปใช้ระบบอย่างไร การส่งต่ออย่างไร การประมวลผลนำผลไปใช้อย่างไร แล้วก็ต้องให้ ที่สำคัญคือลดภาระครู ครูอยู่ที่ไหนก็ยื่นคำร้องได้นะครับ ไม่ต้องเดินทางไปที่เขต โดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ไกลจากเขต80 กิโล 100 กิโล ก็จะลดภาระในการเดินทาง ลดภาระค่าใช้จ่าย และก็จะทำให้ระบบการย้ายมีความโปร่งใสเป็นธรรม ครูได้คืนถิ่นตามนโยบายเรียนดีมีความสุขนะครับ เรื่องต่อไปที่เราเน้นย้ำในวันนี้ก็คือเรื่องการติดตามเด็ก นะครับ OBEC Zero Dropout วันนี้ต้องขอบคุณจากการรายงานของเขตพื้นที่นี่สปป.บุรีรัมย์เขต 2 นี่ยืนยันว่าติดตามเด็กได้ครบ 100% นะครับ เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเรากำลังให้เขตพื้นที่ดูตัวอย่างว่าเพื่อให้เขตพื้นที่อื่นๆ ก็จะได้เร่งรัดดำเนินการ ซึ่งตอนนี้ทุกเขตพื้นที่กำลังดำเนินการกันอย่างเข้มข้น เพื่อให้เด็กทุกคนได้กลับเข้ามาสู่ระบบ ตามนโยบาย Thailand Zero Dropout ซึ่งสวทเราได้มากำหนดเป็น OBEC Zero Dropout พาน้องกลับมาเรียน ถ้าเด็กไม่กลับมาเรียน เราก็จะพาการเรียนไปให้น้อง ซึ่งตอนนี้เราทำข้อมูลทุกเขตกำลัง สำรวจข้อมูลและก็ดำเนินการลงพื้นที่กันอย่างเข้มข้นนะครับ นี่คือเรื่องที่ ได้เน้นย้ำไปยังเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาทุกแห่งได้เร่งรัดดำเนินการ